อันนี้คือทางที่ผมเดินนะ ก็ไม่ได้เอารถมา รถก็น่าจะขึ้นลำบากอยู่นะ ผมก็เลยเดินมาสำหรับในรอบนี้ สวัสดีครับ ในตอนนี้ผมก็นั่งอยู่บนหินก้อนนึงนะ ก็คล้ายๆหน้าผานะ เพราะว่ามันก็ชันลงไป แต่ว่าหินมันก็ไม่เยอะนะ ก็ไม่ถือว่าเป็นหน้าผานะครับ ก็เป็นหินที่มันวางทับกันเฉยๆนะ แต่ว่ามันก็คล้ายๆหน้าผาเลยนะครับ โอเค สำหรับในรอบนี้ผมก็จะมาค้างคืน บนต้นไทรนะ ข้างหน้าผมนี่ก็คือต้นไทรนะครับ ผมก็จะมาผูกเปลค้างคืนแล้วก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับไอ้พวกสัตว์ในป่านะครับ เป็นพวกสัตว์ร้ายนะที่อยู่ในป่า ซึ่งมันก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับ ส่วนมากที่เจอก็จะเป็นไอ้พวกนายพรานนะที่เจอนะครับ ส่วนมากเลย แต่ว่าถ้าเป็นแล้วก็ส่วนมากก็ที่เจอก็จะอยู่ในพวกในป่าลึกเลยนะ แต่ว่าแถวๆใกล้ๆป่าแบบนี้ก็ไม่มีหรอกนะครับ แต่ว่าผมก็จะมาค้างคืนที่นี่แล้วก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับไอ้พวกสัตว์ร้ายนะ แต่ว่าถ้าให้ผมเข้าไปเล่าในป่าลึกๆ แล้วค้างคืนไปด้วยแบบนี้ผมก็ไม่กล้าไปเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวผมก็จะผูกเปลนะ เพราะว่ารอบนี้ผมก็เอาเปลมาด้วย ผมก็จะผูกเปลเตรียมที่พักนะครับ ไว้บนไอ้ต้นไทรข้างหน้าผมนี้ ก็ข้างหน้านี้นะ ที่ผมจะผูกเปลไว้ด้วย ซึ่งกิ่งมันก็เยอะมาก ผูกเปลก็น่าจะสบายเลย ผมก็จะผูกไว้ประมาณบนๆนี้นะ ตอนนี้ผมก็ขึ้นไปผูกเปลแล้ว ก็เรียบร้อยแล้ว ผมก็เอา ลงมาเอาเชือกนะ แล้วก็ผ้ายาง ไปคลุมนะ เพราะว่าดูเหมือนว่าฝนมันตกแล้ว ผมเอาไปคลุมก่อนจะได้ค้างคืนได้นะสำหรับคืนนี้ ไม่งั้นก็จะค้างคืนไม่ได้ โอเค เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปคลุมแล้ว ก็ ใกล้ๆจะได้แล้วเหมือนกันข้างบนนู้น ตอนนี้ผมก็อยู่บนเปลเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงกว่าได้แล้ว แต่ว่า ผมก็เตรียมไว้แล้วนะ แต่ว่าผมแค่ยังไม่เอาผ้ายางคลุมนะ ถ้าฝนตกมาผมคลุมปุ๊บก็เสร็จแล้ว ที่ผมบอกว่าผมจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับไอ้พวกสัตว์ร้ายนะครับ แต่ว่าสัตว์ร้ายที่ผมบอกนี่คือไม่ได้ไม่ใช่พวกเสืออะไรพวกนี้นะคือมันไม่ใช่เสือนะครับ ที่จริงแล้วมันก็น่าน่ากลัวกว่าเสือเยอะเลยนะแต่ว่าส่วนมากมันก็จะเจอแต่ในป่าลึกนะครับหรือว่าเป็นป่าใหญ่ๆพวกป่าดงดิบ ทึบๆนะ ส่วนมากก็จะเจอในที่แบบนั้น ที่มันน่ากลัวกว่าก็เพราะว่ามันสามารถ ลอกเลียนแบบไอ้เสียงสัตว์ได้นะ เป็นไอ้พวกเสียงสัตว์เสียงนกไอ้พวกเสียงหมูป่าพวกนี้นะครับแล้วก็พวกเสียง หมีพวกนี้นะคือมันสามารถลอกเลียนเสียงได้หมดเลยนะครับอันนี้มันก็เลยน่ากลัวกว่าเสือนะ และอีกอย่างคือมันก็น่ากลัวกว่าเสือก็ ด้วยจริงนะครับเพราะว่ามันลอกเลียนแบบเสียงก็ถ้าเป็นไอ้พวกนายพรานมันก็จะตามเสียงนั้นไปเลยใช่ไหม ถ้ามันตามเสียงนั้นไปก็ มันก็เป็นพวกสัตว์กินเนื้อเหมือนเสือนะมันก็แบบจับไอ้ไอ้พวกนายพรานนะครับที่มันตามเสียงนั้นไปนะ ก็กินเลยซึ่งมันก็ค่อนข้างจะน่ากลัวมาก ถ้าพวกนายพรานมันตามเสียงไปก็มันก็จะหลอกล่อนะครับคือมัน ตอนแรกมันก็ร้องอยู่ตรงนี้แต่ถ้าเราตามไปถึงตรงนี้มันก็จะไปร้องอีกที่นึงเราก็จะตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆบางทีก็อาจจะทำให้เราหลงป่าได้เลยนะครับแล้วก็เราก็ตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรา ไปไกลใกล้ขึ้นใกล้ขึ้นหรือว่าเราไปไกลจากเพื่อนเรานะไกลขึ้นไกลขึ้นแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราจะใกล้เสียงนั้นขึ้นใกล้เสียงนั้นขึ้นนะ แล้วทีนี้มันก็จะน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญเลยก็คืออันนี้มันเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับถ้าเราอยู่คนเดียวหรือว่าเราอยู่ห่างๆกับเพื่อนเรานะมันก็อาจจะ กินเราเลยก็ได้นะครับอันนี้ แต่ว่าส่วนมากที่เจอก็อยู่ในพวกป่าลึกๆเลยนะแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเจอกันละส่วนมากก็จะเจอเป็นเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็มีคนเจอบ่อยมาก แล้วก็ที่น่ากลัวกว่าไอ้พวกเสียงที่มันลอกเลียนแบบได้คือเสียงสัตว์พวกนี้นะครับคือมันก็สามารถลอกเลียนแบบเสียงคนได้ด้วยแล้วก็สามารถแบบ เขาเรียกว่ายังไง คือมันสามารถถ้าเราไปกันหลายๆคนแบบเนี้ยแล้วเราแยกกันไปนะครับคือมันสามารถเป็นเพื่อนเราอีกคนมาได้เลยนะครับอันนี้คือน่ากลัวจริงครับ แต่ว่ามันก็ กว่าที่มันจะมาแบบ เป็นเพื่อนเรามาหาเรานะ คือตอนนั้นเพื่อนเราก็ไม่อยู่แล้วนะครับตอนนั้น มันก็มาอยู่กับเราแบบนี้ มันก็ปกติมาก แต่ว่ายังไงมันก็ต้องมีสิ่งที่แปลกๆอยู่แล้วนะ แล้วก็มันบางทีมันก็ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เพื่อนเราก็ได้นะ มันก็จะเป็นไอ้พวก ที่แบบว่าเป็นคนที่เข้าป่ามาด้วยกันอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันเข้ามาไม่พร้อมกันนะ เข้ามาคนละกลุ่มอะไรแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะมาหาเรา แล้วมาขอที่พักอะไรด้วยแบบนี้ แต่ว่าพอตกดึกๆมา มันก็จะ จับกินเรานะครับ แล้วอีกอย่างก็คือ มันก็สามารถเป็นไอ้พวก คนที่มาแนะนำเรานะ ว่าตรงไหนมีสัตว์ตรงไหนมีสัตว์อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพวกนายพรานก็จะตามไปนะ เพราะว่าถ้าเราเข้าป่าไปแต่แล้วอย่างเราก็เป็นนายพรานด้วย สิ่งแรกที่เราต้องการก็คือ สัตว์นะครับ สิ่งที่เราต้องการเจอ ซึ่งมันก็มาแนะนำเราแบบนี้ แต่ว่าตอนที่มันมามันก็เป็นคนมานะครับ ถ้ามันมาแนะนำเราแบบนี้ แน่นอนว่าเราก็จะไปกับมันนะ แล้วก็พอเราไปปุ๊บ บางทีมันก็ อาจจะจับกินเราเลยนะครับ แล้วบางทีก็ เราก็อาจจะ ไม่ได้เจอเพื่อนเราที่ไปด้วยกันด้วยนะครับ เพราะว่าตอนที่ไปกับมันแล้วก็ ไม่ได้กลับมาแน่นอนนะครับ ไอ้สำหรับไอ้สัตว์ตัวนี้นะครับ ที่มันน่ากลัวเลยก็คือ มันสามารถลอกเลียนเสียงสัตว์ได้นะครับ แล้วก็สามารถลอกเลียนเสียงคนได้ด้วย แล้วก็สามารถกลายเป็นเพื่อนเราหรือว่ากลายเป็นคนใครก็ได้นะครับ แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ มันเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ ถ้ามันหลอกล่อเราได้ เราไปกับมันอะไรแบบนี้มันก็จะจับเรากินนะครับ ซึ่งแบบนี้มันก็น่ากลัวมาก แต่ว่า มันก็ไม่ค่อยได้เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ แล้วก็ ในป่าก็มีพวกเรื่องแปลกๆอีกเยอะเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะเล่าแค่เรื่องสัตว์ไอ้สัตว์ตัวนี้เท่านั้นนะ แต่ว่าไอ้ คลิปอื่นผมก็จะเล่าเป็นอย่างอื่นนะครับ เพราะมันก็มีพวกสัตว์ หลายเยอะเหมือนกันในป่าแบบนี้ แล้วก็มีไอ้พวกสถานที่ที่เราไม่ควรไปนอน หรือว่าเป็นการกระทำที่เราไม่สามารถกระทำในป่าได้นะครับ ซึ่งถ้าเราทำผิดไอ้พวกนี้พอตกดึกมาเราก็จะเจอแน่นอนนะ ยังไงก็เจอนะครับ ตกดึกมานะครับ แต่ว่าเรื่องพวกนี้ส่วนใหญ่มันก็จะเกิดในป่าลึกเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นพวก ชายขอบป่าหรือว่าเป็นพวกป่าที่ติดกับที่เราอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว พวกนี้ก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่า เรื่องที่ผมบอกว่าเป็นการ นอนผิดที่หรือว่าเป็นการไอ้แบบ ยกของลากของอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นในป่าก็เดี๋ยวนี้ก็ยังเจอกันอยู่เลยนะครับ ถ้าเข้าไปในป่าลึกแล้วเราทำผิดไอ้พวกนี้เราก็ยังเจอกันอยู่เยอะเลยนะครับ ในตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะ ก็จะมีเป็นพวกเสียงแมลงร้องเต็มไปหมดเลย แต่ว่าเสียงนกพวกนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเสียงแมลงแล้ว ก็แทบจะไม่ได้ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเสียงแมลงนะครับ แต่ว่ามืดอีกสักหน่อยก็น่าจะเป็นเสียงตุ๊กแกอย่างเดียวแล้วนะครับ โอเคนะครับ ในตอนนี้ฝนก็ตกแล้ว เดี๋ยวผมก็จะคุมผ้ายางแล้วนะ ถ้าไม่คุมก็อยู่ไม่ได้แล้ว ฟ้ามันร้องแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะคุมผ้ายางก่อนเลย เดี๋ยวผมจะเปียกหมดสักก่อน ถ้าจะรอให้ฝนตกมาถึงผมนะ ในตอนนี้ที่พักของผมก็เรียบร้อยแล้ว ผมก็คุมเรียบร้อยแล้วนะ ผมก็ไม่ได้คุมกว้างนะครับ คุมแค่ตรงเปลผมเท่านั้น ให้ลมมันตีหรือว่าฝนมันตกมาก็ไม่เปียกเท่านั้นนะครับ อันนี้ที่ผมไม่คุมนะ เพราะมันไม่เปียกแล้วนะครับ มันไม่เปียกเปลผมแล้วนะครับ เพราะพยางมันเลยไปแล้ว ผมก็เลยไม่คุมแล้วนะ ก็ ถือว่าโอเคอยู่ รอบนี้ฝนตกขนาดไหนก็ไม่เปียกนะครับ รอบนี้ เพราะผมเตรียมพยางมาค่อนข้างจะใหญ่ด้วย สามารถคุมได้หมดเลย ของผมก็ไม่เปียกนะครับ คือมันคุมได้เลยนะ มันก็ค่อนข้างจะยาวแล้วก็ใหญ่ด้วย สามารถคุมได้ รอบนี้ก็น่าจะหลับสบายนะครับ แต่ว่าถ้าฝนมันตกหนักเกินไปก็อาจจะนอนไม่ได้นะ เพราะมันเป็นผ้ายางนะครับ เวลาเราโดนเสียงมันก็จะดังด้วย ก็จะแย่อยู่ถ้าฝนมันตกหนักนะ แต่ว่า ก็บางทีก็ไม่เท่าไม่เท่าไหร่นะ ผมคิดว่าถ้าฝนมันถึงฝนมันจะจะตกหนักก็ นอนได้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่หลับก็แค่นั้นก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ อยู่ในป่า ผมคุมได้ไม่เท่าไหร่นะ มันมาแล้วมันมาถึงผมแล้ว กำลังมาเลยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ผมคุมเรียบร้อยแล้วที่พักของผมในรอบนี้ก็ปลอดภัยดีด้วย ก็น่าจะสบายอยู่ครับ กำลังมาเลยนะครับฝน มัน ตกไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับมันแต่ว่าถ้าไม่มีผ้ายางผมก็น่าจะเปียกหมดแน่นอนนะ แต่ว่ามันก็ถือว่าตกไม่หนักนะครับ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับ ก็มีเสียงฝนกับเสียงแมลงนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็มืดสนิทแล้วนะครับ แต่ว่าฝนมันก็หยุดตกไปแล้ว แต่ว่ามันก็ยังเหลือที่มันค้างอยู่บนใบไม้นะครับ มันตกมาอยู่ โอเค เดี๋ยวผมก็จะพักผ่อนเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะสัก สองทุ่มได้แล้วนะครับ ตอนนี้ อันนี้ก็เป็นรอบๆตรงที่ผมพักนะ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพักผ่อนแล้วนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่เปิดพยางเลยนะ เมื่อวานเอ้ยเมื่อคืนนี้ฝนก็ตกด้วย เดี๋ยวผมจะเปิดพยางแล้วว่าเป็นยังไงบ้างข้างนอก โอ้ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ เช้านี้มาหมอกหนาเลย โอ้ มองไม่เห็นที่อื่นเลยนะครับ เห็นแค่ประมาณใกล้ๆแถวๆตรงนี้ ฝนมันก็ยังหยดเม็ดอยู่เลยนะ แต่ว่ามันไม่หนักนะครับ ไม่ใหญ่ เม็ดไม่ใหญ่นะ ก็เลยไม่เปียกนะครับ แต่ว่าเปลของผมมันก็ชื้นอยู่นะครับ เพราะว่า ฝนมันตกทั้งคืนเลยนะ ในตอนนี้ผมก็เอาผ้ายางลงไปแล้ว ของผ้ายางของผมนะ ที่ผม กันฝนไว้ ผมเอาลงไปแล้ว เพราะตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณหกโมงกว่าแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่สว่างเฉยๆ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเก็บเปลนะ แล้วผมก็จะลงไปอยู่ข้างล่างนะครับ ผมจะรออีกสว่างอีกสักหน่อยนะ ว่าไอ้ต้นไทรต้นนี้จะมีนกมาเยอะหรือเปล่านะ จะมีพวกเสียงนกร้องอะไรแบบนี้เยอะไหม อันนี้ก็เป็นของของผมนะ แต่ว่าตอนนี้ผมก็เก็บเรียบร้อยแล้ว ผมก็ จะนั่งรอตรงนี้อีกสักพักนึงให้มันสว่างกว่านี้หน่อยนะครับ หมอกมันลงนะ มันก็เลย ครึ้มเลยนะครับ มองไม่เห็นที่ไหนเลย แต่ว่ามันมีเสียงนกร้องอยู่นะ อันนี้น่าจะเป็นนกหัวหัวขวานนะครับ ก็มีพวกเสียงนกร้องอยู่นะ ในตอนนี้ผมก็ออกจากป่าแล้วนะ อันนี้ก็อยู่ริมไร่แล้ว ซึ่งมันก็ ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ที่ผมพักเมื่อคืนนี้กับที่ผมเดินมา ตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้ว แต่ว่าหมอกเต็มเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้านู้นว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นไร่ของชาวบ้านแล้ว อันนี้ก็เป็นไร่ของชาวบ้านแล้วนะ แต่ว่ามันก็มีหมอกมาอยู่นะ ถ้ารออีกสักพักนึงก็น่าจะคลุมภูเขาหมดเลยนะครับแต่ว่าผมจะกลับแล้วนะครับ ในตอนนี้ผมก็จะเดินเลาะ ทางไล่เข้าไปนะ แล้วก็ไปโผล่ข้างล่างนู้น ข้างล่างนู้นมันจะมีทางอยู่นะครับ แล้วผมก็จะเดินทางกลับแล้ว โอเคนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาถึงไอ้ตรงทางที่เมื่อวานนี้ผมเข้าแล้วนะ อันนี้ก็เป็นไร่ของชาวบ้านล้วนๆเลย นี่ อันนี้ก็เป็นทางที่ผมเดินนะ อันนี้ถ้าเอารถขึ้นมาก็น่าจะเหนื่อยนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตกด้วย